สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel กับแนวทางเลขธูปปู่ศรีสุทโธ ปี่เซียะแม่น้ำหนึ่ง แล้วก็องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ขอให้แนวทางเลขธูปในวันนี้นะคะ ออกลาวพัฒนาตรงๆนะคะ ในวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้สาวออนก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอพรองค์ปู่ให้องค์ปู่เมตตานะคะ ให้พี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชม มีโชคมีลาภในแนวทางเลขธูปในวันนี้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ลาวพัฒนาวันนี้ออกตรงๆในแนวทางเลขธูปของปู่นะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ย้ำว่าเป็นความ เอ่อ เชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยจับไปเป็นแนวทางนะคะ รับชมแนวทางไปพร้อมๆกันก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ มีตัวเลขเด็ดๆนะคะ แต่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ก็แนะนำบ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวสาวโอนจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเปลี่ยนที่เสี่ยงดูนะคะ เผื่อเฮงเผื่อปังนะคะ กับบ้านนี้นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ บ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะ มีบริการครบครันนะคะ พี่ๆสมาชิกเนาะ สามารถลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ รับชมแนวทางไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปสาวออนจะสรุปให้อีกทีนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ